นแนปวดเลยนะก็จะบูสองคก็จะบูบอีกไม่รักแง่ไมหนห,ไห,มหลักสิจะเม่รักแม่แต่จะทิ้งแม่ให้อยู่สักเดียวมหให้บินปวดนะบินจะได้ส่งเงินสอบุูส่วน ให้กับคุณพ่อที่ตาไปเราก็ตอนที้ย่่มีชีวิตอยู่เผื่อผ่านอยากของกินเราจะได้รักตาที่กับแม่ได้เลยจ้ะ ชีวิตวันตายไปแต่จะตกตะลุกนะต้องหวังใหนยังไงนะบอกปห้ชะง ại มุนงั้นรถเราส้มสายเขาจะหลอกโยมที่หมาเนี่ยเขาไม่ได้หลอกเขาเป็นพระเขาไม่หลอกโยมหลอกท้าไม่พูดยังงั้นจะได้กระถางโยมไหมแต่ที่เขาได้มาเขาไม่สร้างวัดนะแม่เขาไม่ได้เก็บเอาไว้แต่ตัวนะเกี้ยแก้วนะเขามาดินฐานให้กูฝัน แยกแก้วไหนอีกเล่าแยกแก้วแถวที่ไหนจะชื่อของก็ใครไม่รู้เขาบอกมาจงขายแลมาต้องขายเนาะบอกมูลได้มาสร้างวัดครึ่งเดียวได้ครึ่งนละทิ้งเงินเราไปเจอของให้ยิ่งยิ่งไปยจ่สาว แม่พูดว่าเขาจะรู้ว่าตกแม่เนะแลววังปากแวังาเอในรื่อที่บอกน่ะระวังนะฝันฉักไมดีให้รู้นะคนผลก็ตกยาก้ว่าที่อื่นนะทำไมครับเพราะจะให้มีเรื่องเลยครับเออถึงที่เลยแม่แม่นี่เป็นคนใจดีเชื่อในเรื่องที่เคยรับแม่จะไม่ได้ตั้งใจเลยจะแม่ให้ปวดเธอทังไงก็จะปวด จะเก้าก็จะปวดจิตก็จะปวดเทีจะไม่เอารักไปกินเลยกูก็ไม่รู้จะสัญหาทำอะไรกูมีลูกก็เขาหนึ่งคนก็ไม่ได้นำใจไงี้ยมีผัวผัวก็มาตายหนีวัสนาอีปิงเนี้ยคิดว่าจะได้พึ่งพา นนนะออชีวิตยืนนานโทษแม่ให้กินกวดกรไมดนะลูกไอ้พ่อทิ้หายนะคะตอนไหนก็ไม่เข้าฝันจะไปโทนพ่อได้ไงพ่อตายแล้วตายไปแล้วหลายปีแล้วเพ่มาเข้าฝันให้ที่ผีที่หายแม่จะไม่ว่าพี่พ่อได้ยังไงนะไม่ต้องไ็นผงที่เกิดอ ต้องจ่ายแคนี้ม่งไปปวดนลูกจามึแม่แม่ดะฉีดพ่อในทังเลยนะมึงปวดตรกระตาหนาๆนะลูกนะท่านจ่หนียะงรู้ไมเนาโอ้ยไอ้อาลอยจริงๆแม่เออกลับรถบุญนีไดสบายจ้แต่แม่ไ่ดินจ้าแม่ปวดแะแม่พูดยังไงมึงก็ไม่ฟังเอาเถอะลูก แม่จอดมึงเล้ยมึงอยากบวชไหจะเลีล้ยงเลยนุ๊กมึงอยากบวชให้ผีพ่อมึงตามใจมึงโน,น,น้มบันไดให้ผีนับให้ดีนะนุก๊กมันมีเจ็ดขั้นมึงหลงครบเจ็ดขั้นมาแล้วผีบูมึงก็ไม่ต้องมาเผาเงานมึงก็ไม่ต้องมาเก็บมึงไปนะ ทำหลายอย่าง you yeah. i จับ้านแล้วเห็นหลงตาอยู่ข้างในเดี๋ยินไปหลงตาดีกว่าหลงตาจ๋าเออจ้าบินเล็จ้าหลงตาใครนะสุบินเล็จ้าหลงตาจ๋าไอ้บินนะลูกอันนี้อันนี้ใช่หลงตาสองชายใช่ไหมจ๊ะหรือไม่ใช่เรียกว่าเป็นชายเป็นช่อ๋อหลง หลกตาเอกเหรอจ๊ะหลกตาเอกหลกตาเอกอันนี้ไอ้เปลนลูกไข่นะลูกง่าลูกแม่เปลนจ้าโอ้ไอ้เปลนลูกนี้เปลนเยอะตาหลงตาแล้วมึงไปไหนมาไหนนะลูกหนูหนีแม่มาจะหลกตาเห่าหนูหนีแม่มาทำไมเนี่ย คนจะบวชเนี่ยไม่ได้บวชกันง,ง,ง่ายๆนะลูกหลวต้องทำยังไงบ้างจะหลงตาจะบวชทั้งทีเงินใส่ซอ,อ,องกุป้าชาม,มึงมีหรือยังไม่มีหลวงหลวงตายังไม่มีไงหลวงตาก็ไม่มีทําไงจะบวชทั้งทีผระไก่มึงมียังนะหลวงไม่มีเหมือนกันจะหลงตาไม่มีแล้วมึงจะบวชยังไงนะลูก แต่ของบวชไม่มีหนูก็บวชไม่ได้เช่ยไหมห่ไลู้จาโอ้ไอพี่เนยหลวงตาช่วยหนูหน่อยนะจ๊ะหลวงตาจ๋าหลวงตาก็มีแต่จีวรเก่าๆขาดๆบาดกระึึนสนิมไอพี่เนยจ๋าทำยังไงนะทีนี้ลูกให้หนูทำยังไงดีเจ้าหลวงตาเอ๊ ตาได้ยินข่าวมานะลูกนะเขาบอกญาติโยมแม่แม่วัดน้องหยางพ่อพ่อวัดน้องหยางเนี่ยเขาใจดีถ้ารู้ว่าใครจะบวชเนี่ยเขาจะช่วยร่วมบุญในหน่วยช่วยอีกเล่มสาทุกแม่ลงตาจ้าลงตาสาทุ หลวงตาจ๋าบอกว่าผออ,ออกุณพัทแเลยเขาว่าใจดีนะจ้าหลวงตาเออหลวงตาก็นั่งหมอก็มาเป็นเจ้ามงแล้วลูกแต่พออจ๋าผออ,าอนั่งอยู่ตรงไหนล่ะจ๋าหลว<อ>งตาเห็นเขากินน้ำแดงหมดไปไสี่แก้วแล้วพอ,อจ๋าผอช่วยหนูหนูปวดใจเมจ่อหลวงตาพอออ พออคุณราวุฒใจดีใจงามล่ำรวยนะเออเข้าใจดีแล้วก็ยูมชาววัดหนุงยางหลายๆคนเลยเอ,อขอใจดีนะสาธุเดี๋ยวหนูจะหาเงินนะ้าหลวงตานะเองไปหาผ้าพราไตมานะลูกจ้าเดี๋ยวน้องตาให้ยืมบาทเก่าๆนะเนี่ยพออคุณราวุฒเนี่ยสาธุขออคุณพรัฒน <laughs> <laughs> ชักคืนได้ไหม เรียกชื่อเขาก็เพิรนะ่ัขอโทษนะพอนนะ้ <c oughs> นองิซเป็นหลูกกำมพันเดินไนะ้ลงไปเดินไมนะตั้งแต่เกิดมาช่วยกันน,นะโยมนะช่วยกันมนบองเต็มที่ร่วมบุญพราตายกับสุเป็นทัตบุามา เลี้ยวเลีพอแม่ไม่มีบวชทั้งที่หนักใจรวมบุญกันนะโยมนะแต่ตอนนี้ถึงเวลาเนาะเดี๋ยวจะได้เดินไปบอกบุญกับญาติโยมหรือว่า ช่วยสูบินบวชเนี่ตอนนี้ช่วยบูชาเครื่องบวชการกรรมการเดี๋ยวขอบาทหลให้ที่ใส่บาทเข้าวัด <hè> ในยงน้อยากขอว่าหนุง pues ป้าที่มาโปรดมีตาบวชนี้ได้ไหมช่วยสุบิเพื่อพระไตรย โอ้ยเมตตาเมตตาสุบินรักสุบินร่วมบุญกับสุบินกันนะยมนาะเข้าวัดทุกบาททุกสตางค์ร่วมบุญเป็นค่าน้ำข้าไฟนะยมนะื้อช่วยกันช่วยกันอันนี้คือ อันนี้มีวัตถุมงคลมาให้ยัดยมด้วยครับแต่ว่าไม่ได้มีราคาหรือว่ามีปัจจัยนะยมครับถือว่าครั้งนี้ที่ลูกพระได้มาเนี่ยก็มาถวาย,ยทางวัดพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าวาดแล้วก็ถือว่ามาขอบคุณยมแม่สาวแล้วก็ยมแม่จิ้มแล้วก็หลายๆขั้นด้วยวันนี้มาปัจจัยเนี่ยไม่ได้คิดเลยแต่ยมทําบุญกับทางวัดนะยมทําบุญกับทางวัดยมจะได้อาวัตถุมงคลไปบูชานี่ก็คือ ปูฤษีเพชรฉลุกันนโยมนะซึ่งปลูกเสกไว้แล้วแล้วก็ข้างหลังเป็นพระพิฆเนศนะข้างหลังเป็นพระพิฆเนศน,น,นยมนะโยมท่านใดที่มีโรคมีภัยหรือว่าลูกหลังโยมที่ชอบเดินทางไปหน่อยไกลๆนยมนะโยมก็อธิษฐานแล้วก็เอาไปบูชานยมเน้อแต่โยมต้องทาบุญกระทางวัดนะถึงจะได้เอาวัตถุมงคลไปบูชานโยมนะถือว่าช่วยๆกัน วันนี้ถือว่ามาให้กับยักษ์โยมนี่แหละครับอสององค์เลยได้ไหมหลวงพี่ช่วยวยกันจะได้ไม่ไว้เนาะก็จขอบาทอีกสักใบได้ไหมครับจอะเดี๋ยวพระจะเดินไปหาโยมนะโยมไม่ต้องลุกมานะแต่ว่าโยมอยู่ที่โต๊ะโยงหน้าที่อย่างเดียวควักปัจจัยอย่างเดียวนะโยมนะจระจระกะลงแล้วนะ ทำไมอะยมหลับตานะหลับตาทำไมย่องพระไม่ได้ใส่เกงในอากาศร้อนๆอย่างนี้หดมันละมั้งน่าเกลียดพระลบบุหรี่นี่พูดตรงเกินไปมั้ตัวกันยิงน้อยๆนะจะมีนีน่าก็ไม่รู้เหรอเขาเล็กพริกขี้หนูน,นะมีแค่เม็ดพริกขี้หนูเองไม่อยากตอบปากตอบคำอยีัน้อย ไม่อยากเอาพิมพ์เสียไปอะไรก็เกลือ, oh <my. S 1> อทำบุญกับทางวัดเดิมใส่บาตรนยมนจะจ้ะประดุกกวะดหลวงพ่อครับหลวงพ่อประเดิมมาได้ไหมครับทำบุญกับทางวัดตั้งหน่อยได้ไหมครับพ่อรับพ่อเป็นเ oh. จ้าของสถานที่เจ้าของสถานทางพ่อจะมาสีเขียวไม่ได้นะครับพ่อครับ <laughs> ให้หลวงพ่อช่วยเจดถวัดจะถวัตจะถวัตแล้วที่อ่ะี่ึฮึฮึฮึหัวหลวงพ่อจี่ะเมื่อกี้เล่นหลวงพ่อมีเยอะไม่กล้าเข้าใกล้กลัวโดนปาทาลุก้อพ่อโทษครับอ่ะเดี๋ยวเป็นแหละพระคุณพ่อพระคุณแม่ให้โยมได้ฟังเนาะคืออ๋ออันนี้คือว่า ถาวายค่าน้ํามันลูกค้าทั้งสองนะถ้าใส่ในบาทก็เข้าวัดถ้าใส่ถุงนี่ของฉันนะสะ,ะบัดหน้าเกียบลงพี่ต่อหน้าหลวงพ่อจะว่าดเลยนะหลวงพ่อให้มาเนี่เตือนใจนิ้ขอเคุณเดเดลบลบนรรมการสัคนได้ไหมครับ<ย>ได้ไหมอย่าเราไปเดินไกลๆอ่าช่ช่วเดินหน่อยได้ไหม ให้เลยอ่าใครทำเบอร์แให้ไปเลยเนี่ยอะไรใส่บ้างมีมีพานมีอะไรไหมพานอะไรก็ได้ไม่เอากระโถนหล้วพี่หล้วพี่เดินแถมนู้นเลยนะหนึ่งเดินมาหนึ่ไปนู่นเนาะไปนู้นก็เดินเลยไปเดินเดี๋ยวสลับกันอ่ะเดินไปเดินไปเที่ไปเดินไกลมาก่อนไปเดินไกลก่อนเนาะอนะเนาะจ้ะพพ่อค้าแม่ค้าเตรียมตัวนะจ๊ะ ờm, mày bị đặc điểm có đấy mày bận. Đặc post, audio nghe nhé. To trái nỗi phăng leo. Này, thêm đẹp ยอมจำจองจดจำยกผูเข้าสัญญายและความเอามาพื่นรอาชาญประชดประชานก็ยันไม่ คมเหื่งนคนท่านอัน,นอีอานานนะจนะสุดจะผ่านนานเมืองล,อล้างให้ฟังนะัตลอดนะับตั้งแก่เา้เคราดหออกมาเป็น